นี่พามาลองหัวเทียน Iridium ไอตัว Laser Iridium นะครับผม ก็เมื่อวานเพิ่งจะเปลี่ยนไปนะครับผม ตอนนี้ก็ เพิ่งจะกลับมาจาก มอนะครับ วันนี้ก็ไปสอบวันสุดท้ายละ อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าเรียนเหมือนเดิม <laughs> ไม่มีปิดเทอม ฟังเสียงรอบเครื่องอะ รอบเครื่องมันเดินแบบ เดินโหดเหมือนกันนะผมว่า แบบถ้าเทียบกับตัว ไอ เอ็กซ์ ก็ถือว่าดีนะครับผมก็ Laser Iridium ก็ได้ เขาเคลมมาว่าได้เรื่องความทนทานนะ หลักๆที่แบบ ที่เขาพูดถึงกันบ่อยๆนะครับ แต่บางคนเขาก็บอกว่าตัว ไอ เอ็กซ์ จุดระเบิดดีกว่านะ อันนี้ผมก็ยัง คือแบบยังไงอะยัง ยังไม่ค่อยเห็นผลชัดเจนเท่าไหร่นะ แต่ที่แบบลองลองมาผมว่าการจุดระเบิดมันก็ค่อนข้างที่แบบ ใกล้เคียงกันนะครับผม ก็ถือว่าไม่ไม่ไม่น่าเกลียดนะทำออกมาได้ดีเลย กับในราคา เออผมเห็นราคาสูงสุดตอนนี้นะ ของ Laser Iridium เนี่ย รู้สึกจะอยู่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แต่เขาเคลมว่าวิ่งได้แสนโลนะ ก็ถ้าใช้ได้ เออ สักห้าหมื่นหกหมื่นโลนี่สำหรับรถทำลูกทำชักมา ผมก็มองว่ามันค่อนข้างที่จะแบบประหยัด งบเรื่องการเปลี่ยนหัวเทียนนะครับผม เพราะอย่าง ไอ เอ็กซ์ อ่ะ หัวเทียนตัว ไอ เอ็กซ์ อ่ะ ถ้าราคาศูนย์จะอยู่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย บาท แล้วมันอยู่ได้ระยะ สามหมื่นโล สามหมื่นโลนี่ผมไม่แน่ใจว่าเขานับจากรถบ้านหรือเปล่านะ เพราะว่าถ้าใส่รถอย่างใส่รถผมเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณหมื่นหมื่นหนึ่งหมื่นสอง หมื่นหนึ่งหมื่นสองนี่ก็เริ่มแล้วนะ ไฟก็ออกส้มๆแล้ว คือถ้าหัวเทียนใหม่หัวเทียนแรงๆอย่างเงี้ย มันจะเป็นสีม่วงๆใช่ไหมล่ะ อันนี้ก็ ปี ก็คือแบบไม่ถึงหมื่นห้า อันนี้ก็ ใช้กันในรถหกสองชักสามนะครับ ก็จะอยู่ประมาณหมื่นกว่าโลก็เริ่มแล้วนะแต่ถามว่าจะ มันยังใช้ได้ไหม มันก็ยังใช้ได้อยู่แต่ว่ามันอาจจะไม่จี๊ดจ๊าดเหมือน หัวเทียนใหม่ๆนะครับผม ซึ่งผมมองว่าถ้าตัวนี้อยู่ได้นานเกิน สามหมื่นโลกับงบ เท่าไหร่อ่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบ ผมก็มองว่ามันก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะ มันดูไม่ค่อยสิ้นเปลืองเท่าไหร่ นี่ก็เดี๋ยวเราจะกลับเส้น กาลปะพฤกษ์นะครับแล้วก็ตัดเข้าเพชรเกษมเฮ้ยไม่ใช่กาลแมส จะกลับไปเพชรเกษมเหมือนเดิมอีกแล้ว ไอ้นี่ผมเพิ่งมาจากเพชรเกษมไง เมื่อกี้รถแบบ เพชรเกษมติดมากนะครับติด ติดจนหงุดหงิดอ่ะ วันนี้เราก็ค่อนข้างเยอะนะ เนี่ยฟังเสียงเลยเวลากระแทกอะดู ผมว่ารอบรอบมันโอเคเลยอะ ลองแบบเออถ้ามันเทียบกับหัวเทียนเดิมอะ หัวเทียนเดิมคือแบบ โอ้โห กล่อง กล่องแก๊งมากเลยนะหัวเทียนเดิม ก็รถเยอะนะครับผมจะไม่ใช้ความเร็วเยอะนะถ้าเมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้มันโล่งๆได้ผมจะมีบิดบิดให้ดูนะประมาณร้อยสามสิบอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะบิดให้ดูอยู่ แต่แบบเห็นรถแล้วแบบไม่เอาดีกว่าไม่กล้าเสี่ยง เดี๋ยวผมจะไปตัดก่อนทางเข้ากานันแมนนะครับผม แกเสียงท่อฝาเปิดผมเงียบไหม